ถ้าไม่อยากเปย์หนุ่มๆจนหมดตัว ให้พี่กาด VSD ดูแลกระเป๋าตังค์ของคุณนะคะ
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณค่ะ พี่กาดจองห้องไว้ให้หนูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ เป็นห้อง VIP เพื่อความส่วนตัว เชิญด้านนี้ครับผม
ค่ะ
ครับ เชิญครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับห้อง VIP ที่จองเอาไว้ถูกใจ้ไหมครับ
โอ ห้องสวยค่ะ ใหญ่ดีค่ะ
ครับผม
นั้นเดี๋ยวหนูฝากเงินไว้ที่พี่กาดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูเมาแล้วแบบจะเผลอให้เด็กๆหมดเลยเดี๋ยวจะไม่ได้เหลือใช้ซะก่อน
ได้ครับ รับทราบครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้หญิงครับ จะให้ผมเรียกเด็กที่ดิวไว้เลยไหมครับ
ได้ค่ะ เรียกมาได้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะได้ติดต่อเซลล์เลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ คุณผู้หญิงครับ น้องที่เตรียมไว้มาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวพี่กาดไปยืนรอหนูตรงนู้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องเขาอึดอัด
ได้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
เชิญค่ะ
มามาเที่ยวคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วชื่ออะไรอะคะ
ชื่อเสือครับ
อ๋อ
ปกติมาเที่ยวคนเดียวบ่อยไหมครับ
ก็มาคนเดียวตลอดเลยค่ะ
อ๋อ ไม่เหงาเหรอครับ
โอ้ยเหงา ก็เหงาถึงได้มาเที่ยวค่ะ
เดี๋ยวผมนั่งอยู่เป็นเพื่อนพี่จะได้ไม่เหงาครับ
เอ้ยได้ได้ค่ะ
ถ้าผมบริการดีขอพี่ไปทิปหนักๆกันนะครับ
ได้เลยค่ะ ให้อยู่แล้วอืม
ขอบคุณครับ